ภาพยนตร์เรื่องนี้อ้างอิงจากเรื่องจริงของทีมชาติเกาหลีที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลคนไร้บ้านครั้งแรกในปี สองพันสิบ ทุกสิ่งที่กล่าวถึงเป็นแค่เรื่องแต่งเท่านั้น
เอาละไปเลย
ที่ฮับภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ Dream ให้เสียงสปอยโดยเชียร์พล เริ่มกันที่การแข่งฟุตบอลนัดสำคัญประจำลีกก่อนจะเริ่มการแข่งนักข่าวได้สัมภาษณ์กัปตันทีมซองชานนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายก็คือหมอนี่ค่อนข้างเป็นคนดังในวงการฟุตบอลนะครับนักข่าวเลยสนใจเป็นพิเศษส่วนฮงแดที่นั่งอยู่ข้างๆไม่มีใครสนใจเลยครับยกเว้นนักข่าว บี เอ็น เอ็น ที่สนใจไม่ได้สนใจเรื่องการแข่งนะสนใจแต่เรื่องคุณแม่ของฮงแดได้ยินว่าคุณแม่ของคุณโดนหมายจับในขณะนี้ไม่ทราบว่าคุณได้ช่วยเธอหลบหนีในช่องทางธรรมชาติหรือเปล่าครับพิธีกรเลยเตือนว่าอย่าถามเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการแข่งนะครับแต่นักข่าวคนนี้กวนทีนไม่สนใจเอาแต่ถามเรื่องคุณแม่อยู่นั่นแหละพอโดนจี้ในเรื่องที่ไม่อยากนึกถึงมันเลยทำให้ฮงแดคิดน้อยไปหน่อยในช่วงการแข่งมันจะมีช่วงหนึ่งที่ทีมตัวเองตั้งรับเพื่อสกัดลูกเตะมุมแต่ว่าจังหวะนั้นซองชานได้เข้ามาเบียดฮงแดช่วยสกัดจนทำให้ฮงแดล้มลงเสียจังหวะในการบุกพอตั้งตัวได้พี่แกก็รีบวิ่งขึ้นไปแดนหน้าสุดกำลังเป้าหมายไม่ใช่เข้าฮอตทำประตูนะแต่วิ่งขึ้นไปเบียดกับซองชานเพื่อเอาชนะหมอนี่และนั่นมันทำให้โค้ชไม่พอใจสุดๆ ต่อมานักข่าวได้รุมถามว่าทำแบบนั้นทำไมคะมันเป็นแผนก่อกวนหรือเปล่าฮงแดก็นิ่งไม่สนใจนะแต่พอนักข่าวกวนทีนคนเดิมได้ถามว่าที่คุณทำแบบนั้นเพราะคุณล้อเลียนตำรวจที่วิ่งจับแม่คุณไม่ได้เหรอครับฮงแดเลยบอกว่าตาสวยดีนะ
อ๋อปีก่อนไปทำตาสองชั้นมาครับ พี่สาวทำ
จิ้มแม่ง และการจิ้มในครั้งนั้นส่งผลให้ฮงแดกลายเป็นมีมที่โด่งดังข้ามคืนถึงแม้จะโด่งดังในเรื่องไม่น่ายินดีเท่าไหร่แต่มันก็มากพอที่บริษัท October Entertainment จะดึงเข้าวงการก็คือเจ้าของบริษัทนี้ชอบคนที่เป็นกระแสนะครับใครเป็นกระแสพี่แกจับเข้าวงการหาเงินอย่างเดียวถ้าหน้าตาดีอะนะส่วนสาเหตุที่ฮงแดสนใจวงการเพราะเขาคิดว่าจะเลิกเล่นฟุตบอลครับแถมตอนนี้โดนแบนพักการเตะไม่มีเงินเลยคิดว่าหาเงินจากวงการน่าจะดีปัญหาคือตอนนี้จะทำยังไงให้สังคมให้อภัยฮงแดประธานลีเลยสั่งให้ลูกน้องไปคิดแผนมาและมันต้องเป็นแผนที่ดีมีประสิทธิภาพเหมือนกับโน้ตบุ๊กที่ใช้ ซี พี ยู จาก AMD ตอบโจทย์ทุกการทำงานที่หลากหลายแบตอึดใช้งานได้ทั้งวันแถมกินไฟน้อยระบายความร้อนได้ดีมี เอ ไอ ช่วยในการจัดการพลังงานทำให้ดึงประสิทธิภาพใช้งานได้ถึงขีดสุดมาพร้อมระบบช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการ์ดจอไม่ว่าจะเป็นตัดต่อหรือเล่นเกม เอช ดี ไม่มีสะดุด เป็นเจ้าของโน้ตบุ๊กที่ใช้ ซี พี ยู จาก AMD ได้เลยที่ Advice ทุกสาขาและ Advice ออนไลน์นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว
ไม่เอา
พอได้ฟังแผนการฮงแดก็ไม่อยากทำครับลีเลยบอกว่านายไม่ทำไม่ได้ต้องหาเงินไปสู้คดีให้แม่ไม่ใช่เหรอจี้ถูกจุดขนาดนี้อะยอมทำก็ได้วะสำหรับแผนการที่คิดเอาไว้คือลีจะให้ฮงแดเป็นโค้ชสอนบอลให้คนไร้บ้านเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดีและเขาต้องร่วมงานกับ พี ดี สารคดีโซมินเนื่องจากว่าโซมินได้ทำโปรเจกต์กับคนไร้บ้านที่จะไปแข่งบอลทีมชาติในอีกสองเดือนงานนี้เหมาะกับนายสุดๆไง ไม่เด็กแล้วแต่ยังรับค่าแรงขั้นต่ำด้วย passion โซมินเลยสวนว่าถึง passion แรงแต่เงินเดือนไม่แรงตามฉันเลยปรับ passion ให้สมกับค่าแรงบอกเลยสบายใจขึ้นเยอะค่ะเฮ้อเฮ้อที่จริงแล้วโซมินดีใจนะที่ได้นักฟุตบอลอาชีพมาช่วยเพราะว่าก่อนหน้านี้โปรเจกต์นี้เกือบล่มไปแล้วโดยส่วนตัวงานนี้ฮงแดไม่ได้อยากทำนะครับแต่ไม่ทำไม่ได้เพราะคนเราต้องใช้เงินพอเริ่มงานฮงแดก็ต้องมารับบทเป็นโค้ชใจดีตามสคริปต์ซึ่งคนไม่เคยทำอะไรแบบนี้แถมไม่ใช่ตัวตนมันก็ยากที่จะทำโซมินก็บอกว่าแค่ยิ้มไงยิ้มแล้วพูดตามบทซะนะ ฮงแดเลยบอกว่ายิ้มอะไรของคุณเนี่ยจะหลอกใช้กันทั้งทีก็อย่าขำเซโซมินก็เลยขอคุยเป็นการส่วนตัวเพื่อที่จะบังแต่สบอ ไอ้พ่อแก่มายิ้มนานมันก็เมื่อยนะเนี่ยฉันเด็กกว่างั้นขอคุยกันเองนะสำหรับเรื่องที่โซมินจะคุยคือเธออยากให้ฮงแดช่วยเข้าใจด้วยว่านี่มันคืองานสิ่งที่เราต้องการตอนนี้คืออะไรคือสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดีมันอาจต้องเล่นละครเสแสร้งบ้างแต่เราต้องทำทีนี้ถ้าเข้าใจแล้วก็ยิ้มสนะพี่นะ <laughs> ทำตัวให้ชินซานี่แหละวงการบันเทิงในเมื่อคุยกันรู้เรื่องแล้วฮงแดจึงกลับมาทำหน้าที่เดิมต่อมาพวกเขาได้คัดเลือกตัวแทนไปแข่งทีมชาติโซมินก็บอกว่าเราจะไม่เอาคนที่เล่นเก่งอะไรมากนะเราจะเลือกบุคคลที่มีภูมิหลังดราม่าน่าสงสารจะได้ตรงคอนเซปต์และคนที่โซมินเลือกเอาไว้มีดังต่อไปนี้บอมซูอายุ สี่สิบสี่ ปีภูมิหลังไม่ได้มีอะไรมากแต่เขามีผู้หญิงคนหนึ่งที่รักมากๆแล้วเธอก็เป็นผู้พิการทางสมองด้วยนะสิเป็นความรักที่อยู่เหนือความจนและความพิการฮวังดงอายุ ห้าสิบห้า ปี อดีตเจ้าของบริษัทที่เคยรุ่งเรืองแต่ว่าเขาดันติดเหล้ากับผู้หญิงจนทิ้งครอบครัวแล้วก็มาล้มละลายในช่วง ไอ เอ็ม เอฟ ตามฉบับละครน้ำเน่าที่ป้าป้าชอบฮโยบงอายุ สี่สิบสี่ ปี เขามีลูกสาวที่เรียนอยู่ชั้นประถม ส่วนภรรยาได้แต่งงานใหม่กับคนออสเตรเลีย อีกไม่นานเธอจะพาลูกย้ายไปอยู่ที่นั่น การจากลาที่คาดเดาได้เรื่องดราม่าครอบครัวมุนซูอายุ สามสิบเก้า ปี เขาบอกว่าเขาเป็นนักเลงเก่า และบอกว่ากำลังปลอมตัวเป็นคนไร้บ้านเพราะถูกตามล่าอยู่ เหมาะกับบทขโมยซีนมากเพราะนิสัยเขาคาดเดาไม่ได้
ตอนเจ็ดขวบมั้ง ผมเคยอ้อนขอให้แม่ซื้อฟุตบอลให้ แต่แม่บอกไม่ชอบฟุตบอลเอาตะกร้อได้ไหม
เฮ้ย จะระลึกชาติอีกนานไหม
พอไม่มีฟุตบอลผมก็รู้สึกคันเท้า ผมก็เลยเริ่มฟาดแข้งไปที่พวกเพื่อนๆ และนั่นคือปฐมบทของความรุนแรง
ใครอยากฟังเรื่องของแกว่าเตะสักที ดูดิ มันยืนระลึกชาติอยู่ได้
กินยาตรงเวลาไหมเนี่ย
ไม่มีตังค์ซื้อยาเลยเป็นเงี้ย เอาละ
ทีนี้ก็เหลือคนสุดท้ายที่พวกเขาต้องเลือก โซมินเลยถามว่าคนนั้นดูเป็นไงอ่ะเขาไม่ยอมเล่าเรื่องของตัวเอง แต่ว่าการมองโลกในแง่ดีของเขามันดูตลกร้ายดีอ่ะ
ถึงมีบ้านอยู่ก็ไม่ได้อบอุ่นในหน้าหนาวหรือเย็นสบายในหน้าร้อน ผมไม่สนหรอกถ้าแพ้ ยังไงก็ไม่เคยชนะอะไรอยู่แล้ว ถ้าไม่รู้ว่าการชนะเป็นยังไง การแพ้ก็ไม่แย่เท่าไหร่นี่นะ ว่าไหม
ร่างก็ล่ำกำยำซะไม่มี
อืม
ทางด้านฮงแดขี้เกียจคิดเยอะก็เลยเอาคนนี้แหละครับจากนั้นคุณแม่ได้นัดเจอกับฮงแดแบบลับๆฮงแดจึงถามว่านัดเจอผมทำไมอ่ะสาเหตุที่แม่นัดเจอเพราะอยากจะคุยเรื่องฮงแดเข้าวงการแต่ว่าประเด็นหลักมันอยู่ที่จะมาขอเงินนั่นแหละฮงแดเลยด่าว่าเฮ้ยขอร้องล่ะนี่แค่จะนัดเจอเพื่อขอเงินอย่างเดียวหรือไงหาลายใจบ้างสิเอาเงินผมไปลงทุนจนหมดเบี้ยวค่าแชร์คนอื่นแล้วหนีตำรวจมาสองปีเคยทำอะไรให้ผมบ้างอ่ะแม่ก็บอกว่าฉันทำให้แกตั้งเยอะเลยที่แกสบายดีทุกวันนี้พ่อแม่สวดมนต์ให้แกอยู่นะระหว่างนั้นฮงแดเห็นว่ามีคนตามมาเลยบอกให้แม่รีบหนีแต่แม่ไม่หนีครับเพราะคนนั้นเป็นแฟนของแม่เองสถานการณ์แบบนี้ยังจะไอ้แม่เนาะแม่ ในวันต่อมาโซมินบอกว่าบอมซูจะถอนตัวจากการแข่งภารกิจวันนี้เราต้องไปง้อให้เขากลับมาให้ได้ส่วนเหตุผลที่บอมซูไม่อยากไปซ้อมก็คือเขาต้องหาเงินไปจ่ายค่าห้องให้คุณจินจูผู้หญิงที่เขารักอย่างที่รู้ว่าคุณจินจูเป็นผู้พิการทางสมองนะครับบอมซูก็เลยต้องหาเงินเลี้ยงดูเธอสาเหตุที่บอมซูทำแบบนี้ก็เพราะว่าในวันที่เขาคิดว่าชีวิตนี้ช่างแม่งเหอะคุณจินจูก็ได้เข้ามาในชีวิตมันทำให้เขารู้สึกมีเป้าหมายสู้ต่อไป
บิกิโช แปลกชะมัดเลย พอโค้ชมาขายไม่ได้เลยอะ
จากนั้นโซมินได้ถามว่าฉันขอสัมภาษณ์พวกคุณสองคนได้ไหมคะบอมซูก็บอกว่าไม่ได้หรอกเธอเป็นคนขี้อายไม่กล้าเจอใครแต่พอเอาเข้าจริงๆคุณจินจูกลับปลื้มฮงแดซะงั้นเนื่องจากว่าปกติแล้วเธอชอบนักบอลมาก
อกหักไว้
และนั่นส่งผลให้บอมซูหมั่นไส้ฮงแดเลยกลับมาซ้อมบอลต่อแต่ดูเหมือนว่าพี่แกจะห้าวเกินเบอร์เลยเผลอเสียบลุงฮวังดงคุณหมอบอกว่ากระดูกที่เท้าร้าวนิดหน่อยน่าจะหายในอีกหนึ่งเดือนงานนี้ลุงต้องถอนตัวแล้วล่ะครับลุงเลยบอกว่าฉันยังแข่งได้นะนะอย่าเพิ่งเอาฉันออกจากรายชื่อได้ไหมและสาเหตุที่แกอยากแข่งในปีนี้คืออย่างที่รู้แต่ก่อนแกไม่เคยสนใจครอบครัวแล้วธุรกิจก็มาล้มละลายใช่ไหมครับในเมื่อตอนนั้นไม่มีอะไรให้เสียแกก็เริ่มทำผิดจนถูกจับพอถูกปล่อยออกมาแกก็ไม่เหลือใครเขาเลยกลายเป็นคนเล่ร่อนขี้เมาไปวันๆภรรยาเก่าที่เห็นสภาพแบบนี้ก็รับไม่ได้และก็ไม่อยากให้ลูกสาวมาเห็นด้วยคุณลุงก็เลยเปลี่ยนตัวเองเลิกดื่มเหล้าตั้งใจทำงานหาเงินเขาไม่ได้หวังว่าให้สองคนนั้นให้อภัยเขาแค่อยากทำให้เห็นว่าเขาดูแลตัวเองได้เลยอยากใช้รายการนี้เป็นสื่อบอกสองคนนั้นถึงจะพูดแบบนั้นฮงแดก็ไม่อยากให้ลงเล่นเพราะมันอันตรายแต่ว่าจะลงแข่งทั้งทีต้องชนะให้ได้สักครั้งแถมลุงฮวังดงเป็นคนเดียวที่ยิงเข้ากรอบได้พอจะมีคนที่เล่นบอลเก่งๆคนอื่นบ้างไหมครับผู้จัดการเลยบอกว่ามีคนหนึ่งครับเขาชื่ออินชอนเขาเคยมาซ้อมที่นี่แต่ขาดซ้อมไปนานแล้วฮงแดก็เลยมาหาอินชอนแล้วช่วยขายนิตยสารแต่ขายไม่ได้สักเล่ม แปลกมากครับ
อะไร
พอพี่โผล่มาปุ๊บก็ก็ขายไม่ได้เลยจากนั้นฮงแดเล่าเรื่องลุงฮวังดงให้ฟังอินชอนก็บอกนะว่าจะกลับไปซ้อมมันทำให้ฮงแดโล่งใจมากระหว่างนั้นโซมินเห็นว่าอินชอนกำลังตามหาใครบางคนซึ่งอินชอนก็ไม่อยากให้รู้เรื่องนี้นะ ในวันต่อมาอินชอนที่บอกว่าจะมาแต่ก็ไม่มาครับผู้จัดการเลยบอกว่าเขาเป็นแบบนี้แหละครับบอกว่าจะมาแต่ก็ไม่มา
เหมือนเขากำลังตามหาใครอยู่เลยค่ะ
ผู้จัดการก็เลยเล่าเรื่องอินชอนให้ฟังตอนเขาอายุเจ็ดขวบก็ถูกพ่อแม่ป้อนยาเพื่อปิดชีพหมู่แต่ว่าเจ้าหมอนี่กลับมีชีวิตรอดมาได้คนเดียวเขาเป็นโรคพูดไม่ได้อยู่ช่วงหนึ่งจะไปอยู่ไหนก็ลำบากโชคดีที่เจอเพื่อนดีที่ศูนย์เด็กกำพร้าเขาเลยเริ่มพูดได้ทั้งสองได้พัฒนาความสัมพันธ์เป็นคู่รักที่ดีต่างคนต่างทำงานเพื่อสร้างอนาคตร่วมกันแต่ว่าในเดือนสุดท้ายที่เธอไปทำงานโรงงานมีกิจกรรมไปเที่ยวนอกสถานที่และกู้ภัยไม่พบร่างของเธออินชอนเลยคิดว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ครับ
บอกตั้งกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเอามาติด
พอรู้แบบนั้นฮงแดเลยกลับมาหาอินชอนแล้วบอกว่านายฟังฉันให้ดีนะเราจะถ่ายทอดสดการแข่งขันไปทั่วประเทศถ้านายอยากให้เธอรู้ว่านายรอเธออยู่ควรบอกให้เธอรู้สิบอกเธอผ่านกล้องนั่นซะพอจี้ถูกจุดอินชอนก็กลับมาซ้อมเหมือนเดิมครับข้อดีการเล่นของอินชอนคือเขาเป็นคนที่เตะลูกนิ่งได้ดีมากๆแต่ข้อเสียคือถ้าเจอลูกไหลเลียดๆมาเขาก็เตะปลิ้นเหมือนกันสำหรับคนอื่นที่ซ้อมมาใช่ว่าจะดีขึ้นมากนะครับก็อย่างว่าเอาคนธรรมดาที่มีอายุมาซ้อมบอลมันอาจจะยากหน่อยนะ จากนั้นอึนฮเยได้มาเยี่ยมพ่อที่นี่โซมินก็เลยจับน้องมาสัมภาษณ์ให้พูดถึงพ่อตัวเองคุณฮโยบงเป็นคนที่ใจดีมากนะครับเป็นคนที่ใจดีจนซื่อบื้อมีหลายครั้งที่เขามักค้ำประกันให้เพื่อนและนั่นมันก็ทำให้เขาหมดตัว ภรรยาบอกว่าเธออยู่กับเขาแบบนี้ไม่ได้สุดท้ายก็ต้องแยกทางกัน ถึงจะแยกทางกันแล้วแต่ความรักที่เขามีต่อลูกไม่เคยเปลี่ยนอีกไม่นานอึนฮเยจะย้ายไปอยู่ที่ออสเตรเลียกับแม่ที่น้องมาหาพ่อที่นี่ได้เป็นเพราะว่าแม่อนุญาต
ก่อนจะไปมีอะไรที่อยากทำกับพ่อไหมจ๊ะ
น้องก็บอกว่าอยากอยู่กับพ่อจนกว่าจะปิดเทอมค่ะแต่เสียดายที่ว่าพ่อไม่มีบ้านอยู่โซมินเลยบอกว่าถ้ามีคนให้ยืมบ้านได้แบบนั้นพอจะได้ไหมและบ้านที่เธอพูดถึงก็คือบ้านของฮงแดครับพอฮงแดรู้เรื่องเขาก็ต้องให้ยืมบ้านเนื่องจากโซมินให้ความหวังไปแล้วในเมื่อมีเรื่องดีก็ต้องมีเรื่องร้ายตามมาตอนนี้ทางสปอนเซอร์ที่เคยบอกว่าจะช่วยกลับถอนตัวไม่ช่วยพวกเขาเห็นว่าคนไร้บ้านมีภาพลักษณ์ที่ดูสกปรกและไม่รู้ว่าจะได้อะไรในการช่วยในครั้งนี้ผู้จัดการก็เลยแซะว่าเพราะเห็นว่าเป็นคนไร้บ้านและไม่ได้รับกระแสนิยมเลยไม่อยากช่วยสินะ ผมเข้าใจดีครับมันเป็นธุรกิจอ่ะเนาะทางด้านสองพ่อลูกที่อยู่บ้านฮงแดก็ดูมีความสุขมากนะครับส่วนฮงแดตอนนี้มาอาศัยอยู่ที่บ้านคุณจินจูพอได้คุยกับป้าจินจูมากขึ้นฮงแดก็รู้ว่าป้าจินจูเป็นคนที่ชอบนักฟุตบอล มากๆจากนั้นผู้จัดการได้พาทีมมาซ้อมกับนักฟุตบอลมืออาชีพซึ่งมืออาชีพที่ว่าก็คือเด็กประถมอันนะพอเริ่มการแข่งขันบอกเลยผู้ใหญ่โดนเด็กอัดยับฮงแดก็เลยด่าว่าตั้งใจเล่นกันหน่อยดิเห็นว่าเป็นเด็กประถมเลยอ่อนข้อให้หรือไงฮะเมื่อถูกด่าพวกเขาก็เล่นดีขึ้นจนยิงประตูได้และนั่นเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พวกเขามีความหวังที่จะสู้ต่อไปและถ้าเรื่องนี้จบดีๆแบบนี้ก็ดีสินะแต่ทว่า โสมินดันฝันดีมากซึ่งเธอบอกว่าถ้าฉันฝันดีทีไรมักจะมีเรื่องร้ายตลอดเลยอะและเรื่องร้ายที่ว่าก็คือเรื่องสปอนเซอร์นั่นแหละครับผู้จัดการบอกว่าถ้ายังหาสปอนเซอร์ไม่ได้เราต้องเลื่อนการแข่งออกไปปีหน้าครับโซมินก็บอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้นะคะถ้างานนี้พังชีวิตฉันจบเฮแน่ฝั่งฮงแดก็เจอเรื่องร้ายเหมือนกันเมื่อแม่ของเขาถูกจับได้จะบอกว่าเป็นกรรมก็ได้นะเพราะแม่ทำตัวเองทั้งนั้นน่ะฮงแดท้อมากที่มีแม่แบบนี้เขาจึงบอกให้แม่ชดใช้ความผิดในคุกนี่ซะเพราะผมไม่มีเงิน หลังจากฮงแดกลับมาก็เห็นว่าป้าจินจูถูกรังแกไอเด็กเวรพวกนี้ขู่ป้าเพราะอยากได้เสื้อบอลที่แกใส่ฮงแดเลยเข้าไปช่วยแน่นอนว่าเด็กพวกนี้มาเยอะมันเลยไม่กลัวฮงแดก็เลยกระทืบสั่งสอนให้ราบจำ แต่ว่าเหตุการณ์นี้ส่งผลเสียต่อฮงแดครับเพราะว่าไอเด็กเวรพวกนี้มันไปแจ้งความเอาผิดฮงแดแถมนักข่าวคนเดิมก็ทำข่าวใส่ร้ายฮงแดเข้าไปอีกฝั่งประธานลีที่เห็นข่าวจึงสั่งให้ตัดหางปล่อยวัดฮงแดซะในเมื่อไม่มีใครช่วยฮงแดลูกทีมก็ต้องช่วยครับพวกเขาแต่ละคนสลับตัวมาหาตำรวจเพื่อบอกว่าฮงแดเป็นคนดีแบบนั้นแบบนี้จนทำให้ตำรวจที่รับแจ้งในหัวมีแต่ชื่อยุนฮงแด
นี่กูเมายุนหงแดแล้วนะ
โซมินจึงถามว่าทำไมไม่สืบสวนคดีนี้ให้ดีล่ะคะฮะตำรวจเลยบอกว่าฮงแดเขาให้การยอมรับแล้วจะให้สืบอะไรอีกล่ะครับอีกอย่างพยานเขาก็ไม่ยอมพูดแถมกล้องวงจรปิดก็เสียอีกคุณไหม
แต่ว่ายุนฮงแด
ดุนหงแดโอ้ยดุนหงแดโอ้ฉันเกลียดมัน
โอเค โอเค
อย่าได้เอ่ยชื่อนี้อีก
จากนั้นโซมินได้พาตำรวจมาหาคุณจินจูเพื่อขอคุยบอมโซก็บอกว่าเสียเวลาเปล่านะเธอไม่ยอมออกมาเลยตั้งแต่วันนั้นน่ะแต่พอโซมินบอกว่าฮงแดต้องการความช่วยเหลือนะคะป้าจินจูก็ยอมเปิดประตูออกมาทันที
เจ้ายุนฮงแดเอ้ย
โอ้ชื่อนี้แสลง
หลังจากป้าแกยอมพูดคุยก็ได้รู้ว่าในคืนนั้นมีใครบางคนแอบถ่ายคลิปเอาไว้โซมินจึงรีบไปหาคนนั้นแล้วนำเสนอข่าวแก้ต่างให้ฮงแดและนั่นส่งผลให้ภาพลักษณ์ของฮงแดดูดีขึ้นเป็นเหมือนฮีโร่แถมยังมีคนร่วมบริจาคสนับสนุนการแข่งขันดีจัดๆแน่นอนว่าคนหวังประโยชน์อย่างประธานลีก็บอกให้ทีมงานไปเชิญฮงแดมาคุยด่วนฝั่งโซมินก็สงสัยว่าฮงแดหายไปไหนเนี่ยทำไมหมอนั่นยังไม่โผล่มาคนอื่นเลยคิดว่าเขาตอมใจหรือเปล่าเจอเรื่องแบบนั้นใครจะรับได้ทางด้านอินชอนที่รู้ว่าฮงแดอยู่ที่ไหนเลยพาไปหาซึ่งเขาแบบไม่ได้ตอมใจนะกินเล้งอยู่
นี่
ต่อมาฮงแดได้มาหาประธานลีเพื่อคุยเรื่องงาน ตอนนี้ลีตัดสินใจแล้วว่าจะให้ฮงแดเซ็นสัญญาแล้วเตรียมออกรายการ แต่ว่าวันที่ถ่ายวันแรกเป็นวันที่คนไร้บ้านไปแข่งบอล มันทำให้ฮงแดคิดหนัก ประธานลีก็พูดว่านี่นายจะแคร์ทำไมก็แค่งานการกุศลคนไร้บ้านนั่นนะตอนนี้เราได้สิ่งที่ต้องการแล้วกระแสนายมารีบคว้ามันไว้ซะ สุดท้ายฮงแดก็เซ็นสัญญาแล้วมาบอกทุกคนว่าไปด้วยไม่ได้ และนั่นมันทำให้ทีมผิดหวังมากครับ โดยเฉพาะโซมินที่เป็นแบบนี้เป็นพ่อแม่ใช่ไหมพี่แม่งน่าสมเพชว่ะ เธอเองก็น่าสมเพชไม่ต่างอะไรจากฉันนั่นแหละ ที่ทำอยู่นี่ก็เพื่อตัวเองไม่ใช่หรือไง ใช่ครับ เหตุผลที่ฮงแดเซ็นสัญญาเพราะเขาต้องการเงินไปประกันตัวแม่ออกมา ฝั่งแม่ก็ดีใจนะที่ลูกยอมช่วย ถ้าแม่มีเงินตอนไหนจะรีบหามาใช้คืนให้นะ สัญญาเลยว่าจะไม่ไปหลอกคนอื่นอีก จะว่าไปแกก็แปลกดีเนาะ ลูกคนอื่นได้ดีเพราะเชื่อฟังพ่อแม่ แต่แกได้ดีขนาดนี้เพราะต่อต้านแม่ทุกอย่าง ฮงแดเลยบอกว่าก็เซนมันบอกนะว่าอย่าเชื่อฟังแม่ แม่ก็เลยพูดว่าดีแล้วล่ะที่แกจะเป็นดารา เลิกเตะบอลแล้วเข้าวงการซะนะ ชิบหายแหละครับแม่พูดแบบนี้นั่นหมายความว่า
ชีวิตมันเฮงซวยชะมัดเลยให้ตาย
เวลาต่อมาพวกโซมินเตรียมออกเดินทางไปแข่งบอล แน่นอนว่าการเดินทางในครั้งนี้รู้สึกแปลกไปหน่อยเพราะไม่มีโค้ชจะบอกว่าไม่มีไม่ได้ครับเพราะฮงแดโผล่มาได้ทันเวลาพอดี ก็เซนมันบอกว่าอย่าเชื่อฟังแม่นี่นะ ฮงแดก็เลยเลือกเส้นทางเดิมที่เขารัก และตอนนี้พวกเขาเดินทางมาถึงประเทศฮังการีเพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลคนไร้บ้านประจำปี สองพันสิบ จะบอกว่าเป็นการแข่งขันของคนไร้บ้านก็ไม่ใช่ครับ เนื่องจากว่าประเทศอื่นเขาเล่นเก่งมากๆอย่างกับมืออาชีพ พอทีมชาติเกาหลีลงแข่งบอกเลยว่าสูสีมากโดนเขาอัดไปแค่ สิบสองต่อศูนย์ ในวันแรก ทำดีมากทุกคนทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะ ทางด้านโซมินก็บ่นว่าจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้นะ อย่างน้อยต้องชนะให้ได้สักแมตช์ซี่หรือยิงให้ได้สักลูกก็ยังดีอ่ะ ฮงแดจึงถามว่าจะให้ทำยังไงแล้ว ถึงมีแผนไปแต่สู้เขาไม่ได้ก็ไม่มีความหมายอยู่ดีผู้จัดการก็บอกว่าไม่ต้องถึงกับชนะก็ได้นะครับ แต่อย่างน้อยๆขอให้พวกเขาสู้อย่างเต็มที่ก็พอ ผมแค่ไม่อยากให้พวกเขาเสียกำลังใจนะครับในวันต่อมาก็เจอเรื่องปวดหัวทันทีเพราะว่าบอมซูดันโชว์สเต็ปแดนซ์มากไปจนเจ็บแขน โซมินเลยมาถามกรรมการว่ายืมผู้เล่นชาติอื่นได้ไหมคะ กรรมการก็บอกว่ายืมได้สองคน โซมินเลยได้นักเตะบราซิลมา ที่จริงแล้วฮงแดไม่เห็นด้วยนะครับ แถมนักเตะบราซิลสองคนนี้เล่นเก่งมากๆ แต่เล่นอยู่สองคนอะนะ และนั่นมันทำให้พวกฮงแดรู้สึกแย่มากเพราะที่ชนะได้ในครั้งนี้เพราะคนบราซิล เป็นไงล่ะ รสชาติชัยชนะที่ได้จากชาติอื่นแมตช์ต่อไปเราเจอกับเยอรมัน ถ้าทุกคนอยากชนะฉันจะส่งนักเตะบราซิลลง แต่คิดดูให้ดีว่าเรามาที่นี่เพื่ออะไร เรามาสร้างประวัติแห่งชัยชนะ หรือมาสร้างความทรงจำ พอได้ยินแบบนั้นทุกคนจึงขอสู้เต็มที่โดยไม่สนว่าจะแพ้หรือไม่ และนี่คือปฐมบทแห่งพลังของคนไร้บ้าน ถึงแม้พวกเขาไม่อาจชนะด้วยจำนวนสกอร์แต่ก็ชนะใจคนดู การสู้กับหัวใจตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ นี่แหละคือพลังของคนธรรมดาที่สู้เพื่อความฝันและความหวัง หลังจากการแข่งขันได้จบลง ทีมชาติเกาหลีชนะแค่หนึ่งนัดจาก สิบเอ็ด นัด แต่ทีมเกาหลีเป็นทีมที่ได้รับคะแนนนิยมมากที่สุด จึงได้รับรางวัลทีมหน้าใหม่ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันสิบ ในเมื่อทุกอย่างจบลงทุกคนก็ต้องอำลาจากกันครับ คุณฮโยบงได้อำลาลูกสาวที่จะย้ายไปต่างประเทศ ลุงฮวังดงก็ได้คุยกับลูกสาวเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ถึงแม้อินชอนอาจไม่เจอคนที่เขาตามหา แต่เขาก็มีความสุขที่จะใช้ชีวิตต่อไป แน่นอนว่าคนดีอย่างบอมซูก็สมหวังกับความรักแล้วนะครับ ส่วนโซมินก็รอดตายจากงาน เนื่องจากสารคดีของเธอเรตติ้งผู้ชมสูงมาก สุดท้ายฮงแดก็ได้กลับมาเตะบอลลงสนามเหมือนเดิม และนี่เป็นครั้งแรกที่เขาคิดว่าจะไม่เอาตัวเองไปแข่งกับใคร แค่เอาชนะใจตนเองให้ได้ก็พอ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน